ดอกสะเลเตค่ะ ว่านมหาหงส์ หรือว่านมหาหงส์นะคะ สวยจังเลยอ่ะ แล้วก็หอมมากเลยนะคะ สวยแล้วก็หอมมากค่ะ จ้ะ อันนี้คือช่อดอกหนึ่งนี้จะทยอยบานนะคะ จะไม่บานพร้อมกันเนาะ จะทยอยบานเรื่อยๆ ช่อหนึ่งนี้บานอยู่ได้ อยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะคะ จะค่อยๆบานขึ้นมาเรื่อยๆสวยมากค่ะ อันเนี้ย แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ อันนี้เป็น เป็นเหมือนจะเป็นดอกไม้แบบ มีมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ เป็นแบบ เป็นคนรุ่น คนรุ่นก่อนๆ เขาจะรู้จักดี แต่ว่าปัจจุบันก็จะเหมือนจะไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ